ในวัตถุประสงค์ในการสัมมนาครั้งนี้นะฮะ ทางการกีฬาและกองทุนร่วมกัน ในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆของสมาคมกีฬา คำว่าแห่งประเทศไทยและสมาคมกีฬาจังหวัด ในเรื่องของงบประมาณต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย มีปัญหาในเรื่องของการเบิกจ่ายอะไรต่างๆก็จะมาทำความเข้าใจให้เข้าใจกันว่าวิธีการดำเนินการยังไงมีข้อระเบียบข้อบังคับยังไงอะไรต่างๆเขาจะมีลักษณะคือการ สิ่งที่จะมีระเบียบข้อบังคับเนี่ยมันจะ ในส่วนของราชการเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่บางทีบางครั้งสมาคม กีฬาแห่งประเทศไทยหรือกีฬาจังหวัดเนี่ยยังไม่เข้าใจตรงนี้ ก็เราก็จะเปิดโอกาสตรงนี้ให้เขาเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจตรงนี้ในการเบิกจ่ายให้คล่องตัวขึ้น สิ่งไหนที่มีเป็นปัญหาหรืออะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็มาเคลียร์กันซะนะฮะ เงินที่ค้างกันอยู่หรืออะไรต่างๆเนี่ยผมว่าทุกอย่างเนี่ยวันนี้จะเป็นวันที่ดีมากเลยเพราะว่าทุกสมาคมมาเนี่ยนะ19 สมาคมทั้งหมดเนี่ยจะมาร่วมกัน คิดและมาทำอะไรต่างๆให้มันเป็นที่เป็นปัญหาเนี่ยแก้ปัญหาทุกอย่างได้เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นได้ ยืนยันได้เลยนะฮะวันนี้ในวันนี้ได้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเนี่ย จริงๆแล้วท่านจะเป็นมาเป็นประธานในวันนี้ท่านก็ติดภารกิจแล้วก็ ให้ผมมาเป็นประธานแทนในการเปิดสัมมนาครั้งนี้ ท่านยืนยันได้เลยว่าเราจะแก้ปัญหาเนี่ยให้เสร็จสิ้นภายใน6 เดือนข้างหน้า ถ้า แก้ไม่ได้แล้วนะการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกองทุนเนี่ยจะต้องมารับผิดชอบตรงนี้ให้ได้นะครับ สิ่งนี้แล้วก็เราก็ยืนยันกับทางสมาคมไปหมดทั้งหมดแล้วว่าเงินที่มันค้างท่ออยู่หรือเบิกจ่ายไม่ทันหรืออะไรต่างที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 64 มาถึงปี 65 นะฮะตรงนี้เราจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนตุลานี้ให้เสร็จให้ได้นะครับปี 66 เนี่ยทุกอย่างได้วางกรอบไว้เรียบร้อยไว้ทั้งกองทุนและทางการกีฬาได้วางกรอบวงเงินไว้หมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตามขั้นตอนในสิ่งที่เราต่อไปเนี้ย นะฮะทั้งการกีฬาและกองทุนร่วมกับสมาคม คำว่าแห่งประเทศไทยและกีฬาจังหวัด ต้องร่วมกันดำเนินการให้แล้วเสร็จนะฮะในตามกรอบเวลาตามกรอบเงินทุกอย่างที่เราวางไว้นะฮะ ปีหน้าไม่มีปัญหาแน่นอนถ้ามีก็กองทุนกับการกีฬาต้องรับผิดชอบ นะฮะ จริงๆในส่วนของการสนับสนุน ในการที่นักกีฬาไปโอลิมปิกเนี่ยนะ เนี่ยเราทางท่านพลเอกประวิตรท่านประธานโอลิมปิก ท่านให้ดำเนินการในเรื่องนี้ โดยลักษณะตั้งแต่2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ที่เราผ่านมาในเรื่องของโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นก็ดี หรือที่ผ่านมาที่ในเรื่องของการที่แข่งระดับนานาชาติซีเกมอะไรมาก็ดี การพัฒนาของนักกีฬาเนี่ยดีขึ้นมาตลอดเพราะว่าตรงนี้ท่านได้ใช้ วิธีการโดยเอาวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาส่งเสริม เพราะฉะนั้นตรงนี้ สภาพของนักกีฬาจะแข็งแกร่งขึ้น สังเกตได้จากวอลเลย์บอลที่เราเห็นอยู่ นะ เดี๋ยวนี้นักกีฬาเนี่ยเข้าไปในระดับโลกระดับต้นๆนะฮะในสิ่งในของสมาคมต่างๆสมาพันธ์โลกทั้งหลาย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าต่อไปเนี่ยโอกาสเรามาแล้วทุกอย่างทำได้ดีแล้วแล้วมาขั้นตอนขนาดนี้แล้วก็ต้องช่วยกันนะฮะทั้งสมาคมนะฮะทั้งการกีฬาทั้งกองทุน และอะไรต่างๆที่นักกีฬาเองก็ต้อง มีวินัยนะฮะมีในเรื่องของความอดทนอดกลั้นในสิ่งที่เราจะต้องฝึกฝนกันด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทางโอลิมปิกไทยได้ดำเนินการโดยการท่านประธานมีนโยบายอย่างนี้ครับ